มันสรุปความว่าการทำงานด้วยจิตว่างนั่นแหละคือทำด้วยธรรมชาติทั้งหมด ของจิต ตามที่ธรรมชาติหรือพระเจ้าก็ได้ ประทานมาให้เรามากเท่าไรเราเอามาใช้หมด กำลังจิตคือกำลังสมาธิปัญญาสัมปชัญญะมีเท่าไรเอามาใช้หมด ไม่แบ่งจิตไปใช้ในทางเป็นตัวกูของกูเสียครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าครึ่ง หรือบางคนก็เอาไปใช้เป็นเรื่องตัวกูกูหมดเลย ไม่เหลือเป็นเรื่องของสมาธิสติปัญญาสัมปชัญญะเลยมันก็ทำไม่ได้ล้มเหลว มันอย่าแบ่งจิตไปให้กิเลสใช้ จงทำจิตให้ว่างจากกิเลสแล้วจิตก็เป็นอิสระ จะใช้ทำอะไรก็ทำได้เต็มที่ นี่เรียกว่าทำการงานอย่างชาวบ้านนี่จะทำไร่ทำนาค้าขายทำอะไรก็ตาม ก็ให้ทำด้วยจิต ที่ ปราศจากความโง่เขลาว่าตัวกูว่าของกูว่าเพื่อตัวกูว่าเพื่อของกูว่าเอาที่หนึ่งว่ารวยกันเต็มที่ อย่างนี้เป็นต้นอย่ามีอย่าเพิ่มมียังไม่ต้องมี ต้องการแต่จิตเป็นจิตล้วนๆ เรียกว่าจิตล้วนๆฟังดูให้ดี จิตล้วนๆไม่เจือด้วยกิเลส แต่ธรรมชาติของของจิตล้วนๆมันเต็มอยู่เองด้วยสติสัมปชัญญะและปัญญาที่ธรรมชาติให้มา เดี๋ยวนี้เราสูญเสียก็เพราะว่าเราเอาไป ใช้เป็นตัวกูเอากำลังจิตไปใช้เป็นตัวกูของกูทั้งหมด ที่จะเป็นสติปัญญาตามธรรมชาติก็ไม่ค่อยมี ก็เลยทำงานไม่ได้ดี ขอให้ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง อย่าเพื่อตัวกู คือของกู ที่เต็มอัดปั่นป่วนอยู่ในใจในขณะนั้น นี่เรียกว่าทำงานอย่างชาวบ้าน อย่างชาวโลกทั่วๆไปก็ต้องทำด้วยจิตว่าง ถ้ายิ่งเป็นการกระทำในฝ่ายธรรมะเพื่อเหนือโลก แล้วก็ยิ่งต้องทำด้วยจิตว่าง เพราะว่าไอ้ผลของการงานชนิดนั้นก็คือความมีจิตว่างนั่นเอง แต่ว่าเป็นความมีจิตว่างตลอดกาลว่างตลอดไปเลยไม่ต้องคอยควบคุมอยู่ เหมือนของคนปุถุชน ปุถุชนจิตไม่ว่าง ก็ต้องควบคุมให้มันว่าง เมื่อทำงาน แต่ถ้าปฏิบัติธรรมะชั้นสูงคนจนจิตว่าง เป็นจิตพระอรหันต์แล้วมันก็ไม่ต้องควบคุมให้ว่าง มันก็ว่างได้เองเป็นธรรมชาติมันจึงมีชีวิตอยู่ด้วยจิตว่างไม่มีความทุกข์เลย เดี๋ยวนี้เรามันมีชีวิตอยู่ด้วยจิตวุ่นวุ่นว่างว่าง จึงขอให้ควบคุมให้มันว่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทำการงาน เพื่อทำการงานได้ดีที่สุดจงทำการงานทุกชนิดโดยจิตว่าง แต่ถ้าปฏิบัติธรรมะสูงสุดจนจิตว่างถึงที่สุดไม่กลับวุ่นแล้วก็หมดปัญหา เรียกว่าจิตว่างนั่นแหละคือจุดหมายปลายทางของมนุษย์เรา ที่จะเป็นผู้อยู่เหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวง ไม่อยากจะเรียกว่าความสุข เรียกว่าอยู่เหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวงปลอดภัยกว่า เพราะว่ามีจิตว่างชนิดที่ กิเลสตัณหาจะเกิดขึ้นในจิตไม่ได้อีกต่อไป เวลาสำหรับบรรยายก็หมดแล้ว เรามาขอแสดงความหวังว่าท่านทั้งหลายจะเข้าใจความหมาย ของคำว่าจิตว่างนี่อย่างอย่างถูกต้อง อย่าเข้าใจจิตว่างอันธพาลจิตว่างสำหรับแก้ตัวเมื่อเพื่อจะทำผิดก็เรียกว่าจิตว่าง อันธพาล พวกจิตว่างอันธพาลนี่เขาคัดค้าน แต่ครั้งหนึ่งเขาก็โกงขโมยเอาไปใช้สำหรับจะแก้ตัวเมื่อตัวทำผิด นี่มันเป็นจิตวุ่นหลายหลายชั้น ตกนรกทั้งเป็น ไม่มีประโยชน์อะไร ขอให้สนใจ ก็ทำให้จิตว่างจากกิเลสประเภทตัวกูของกู แล้วก็มีความสุขอยู่ด้วยกันทุกทิพาราตรีกาลเทอญ